ไปอยู่หน้าไลฟ์หน่อยดิอยู่หน้าไลฟ์หน่อยดิ เคลื่อนไหวนะเคลื่อนไหวนะ ยุงแม่งโหดมาก นี่ แอปพลิเคชัน
สกรีนแน่นๆอย่างนี้ครับหน้าหลัง
ไม่แอปพลิเคชัน
ไม่ขายครับ
ถ้าใช้กูขอเนี่ย
ฮะ
ใกล้จะกูระเบิดได้ที่ใช้ L อะ
L อกยี่สาม
โอ้ L ระเบิดยากว่ะเฮีย
ยี่สาม
ระเบิดเข้าไปเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ผ้าบาง เสียงอะไรวะ ผ้าบางพี่เสียงวิ่งข้าง ปั๊มคอ
มาทุกคนครับสวัสดีนะฮะ
โอ้ยุง
สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับ สู่ ช่อง
ล่าท้าผีครับ
เออไงไง
โอ้ว่า original จัดเลย ใครเข้ามาแล้วนะฮะเขาหัวใจกดแชร์เขาหัวใจกดแชร์
เสียงอะไรวะพี่ ทำไมมันดังบ่อยจัง
<laughs> ลม
เดี๋ยวที่อยู่นี่ไม่มีลมเลยนะและยุงแม่งเกาะคอเต็มเลยนะ
เฮียยุง
ยุงเยอะ
จะเป็นคอพังผืดแล้วนะ
จัดอะ สวัสดีครับนะห่างหายจาก TikTok ไปนานนะฮะตอนนี้กลับมาไลฟ์แล้วนะฮะก็รบกวนทุกๆท่านด้วยนะฝากกดเคาะหัวใจนะดูไปเคาะไปดูไปเคาะไปแล้วก็ใครแชร์ได้ก็แชร์ด้วยนะฮะบอกเพื่อนๆหน่อยว่าเอ้ยมีแฮชแท็กอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมทุกคนครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้อยู่กันตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเดียวบี
ครับผม
บ่อปลาหรือว่า นาเกลือหรือว่า
ไม่ใช่นาเกลือบ่อปลา
ริมทะเลเหรอ
ทะเลสาบ
ทะเล
อืม
ทะเลสาบ
ทะเลอยู่นู่น
นู่น
นู่นนู่นแล้วเห็นไหมเนี่ยไฟนะ
ไม่เห็น อันนี้ยังอยู่แค่ตรง ทะเล
นู่น
อันนี้เหมือนอยู่ตรงกลาง
กอง ใช่
ระหว่างกลางบ่อปลาบ่อกุ้ง
สมัยเมื่อแปดสิบปีก่อนตรงนี้ไม่มีถนนครับ
ตรงนี้เป็นทะเลมาก่อนนะคะ อะไร
นกพิราบ
รอบบินชน
บินชน
โอ้โห
ยุงยุงเกิดเลยว่ะ
ที่
สวัสดีด้วยนะฮะทุกๆท่านเลยนะฮะไม่เจอกันนานเลยนะฮะก็เนี่ยเจอ
เนี่ย
โอ้โห
แล้วครับกดแชร์ไปยุงเยอะครับทุกคนครับ
ยุง เยอะมาก
<coughs> เพราะว่าฝนเพิ่งจะหยุดตกไปนะเมื่อสักพักนี้ไม่นานเองนะฮะ ฝนหยุดตกไปยุงก็เริ่มมานะจะเห็นยุงเต็มอะไร อะไร
พี่วันนี้พี่ห้ามวิ่งนะ
ไม่วิ่งหรอก
เจออะไรห้ามทักนะ
แต่ตอนนี้กูอยู่เฉยไม่ได้เลยว่ะ
อูเลือดเลยอะ
อืมขอบคุณหัวใจส้มด้วยนะฮะ ขอบคุณหัวใจส้มด้วยครับ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพร้อมหรือยังครับทุกท่านจ๋า นะฮะ ประวัติตรงนี้เป็นยังไง ไม่รู้เลยอะ
ไม่รู้
แล้วกองอยู่นู่นด้วยวอก็ไม่มี ไม่ได้ชาร์จนะฮะหายไปนาน <laughs>
ลืมลืมชาร์จ
กดอะไรนะกดแป๊บเดียวก็ได้อะไร พูดภาษาจีนอะไรก็ไม่รู้ มาทุกคนครับ
ประวัติที่นี่
พร้อมหรือยังครับเอาเลยเป้เล่าเลย
ประวัติที่นี่นะครับ เป็นบ้านร้าง หลังเดียว
สองหลัง
สองหลังสองหลัง
หลังเดียวไงก็สองหลังไง
อ๋อ
เนี่ย บ้านหลังนู้น เป็นบ้านครับ บ้านหลังนู้น ก็เป็นบ้านนี่ครับ
ใช่
ถูกไหม
ถูก
อ๋อใช่ไหม
ถูกต้อง
แล้วก็ล้างครับ
โอ้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทุกคนเก็บขากล้องก่อนยุงมันเยอะมากเลยอะ
โอ้ย มันอยู่เฉยไม่ได้
แป๊บนึงนะอยู่เฉยไม่ได้เลยจริงๆเดี๋ยวเก็บขากล้องก่อนยุงมันเยอะ
ที่เราทำท่าทางนี้ไม่ใช่ดีดนะครับ <laughs> ไม่ใช่ดีดนะยุงแม่งเยอะ
ยุงเยอะจริงนะทุกคนนะ
นะครับนะ อ่ะใครเห็นไลฟ์เราแล้ว เข้าหัวใจรัวๆ ให้ขึ้นฟีดหน่อย แล้วกดแชร์ให้หน่อยนะครับใครยังไม่กดติดตามนะครับซ้ายมุมด้านบนติดตามนะครับผม
โดนตัวยุงสุด
ดูยุงเยอะกว่าอะไรดู
วันนี้สัญญาก่อนว่าถ้าถ้าเกิดเจออะไรหรือเห็นอะไรเราจะแบบเต็มที่
ดูดิ สุดยอด
ใช่ไหม
สุดยอด
ไม่ใช่แมลงไม่ใช่แมงวันแมงหวี่นะ
เราจะเต็มที่ ยุง
เชื่อไหมลงจากรถอ่ะเฮ้ยอะไรแม่งเกาะ กอดคอวะ แล้วรู้ว่าผีจูออน ไม่ใช่แม่งแมลงมีปีก แม่งเอาเข็มมาจิ้มเต็มเลยเป็นร้อยเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เพียบเลย
โอ้โห
กล้องอาจจะสั่นๆนะเพราะว่ามันคันมากครับเอางี้ดีกว่าเข้าบ้านเลยดีกว่ากูไม่ไหวแล้วกูอยากเข้าบ้านมากเลยเนี่ย
พี่ไม่กลัวเหรอเข้าบ้าน
<coughs> นี่กูว่ายุงมันเยอะ
ยูโน
อย่างกับสภากาชาด
โอ้โห
ไม่ค่อยขึ้นฟีดเลยทุกคนครับมันเป็นอย่างนี้ทุกคนครับเราต้องกดเคาะหัวใจไปนะฮะแล้วก็กด
โอ้
กดคอมเมนต์พูดคุยได้นะฮะมันจะได้ขึ้นฟีดแล้วมันก็จะมีระบบปฏิสัมพันธ์กันดียิ่งขึ้นมันเป็นกับทุกๆคนด้วยนะครับ
ย
หลายๆคนบอก
เฮ้ย ประตูอ่ะ โอ้เฮียกูเพิ่งใช้เองไอสัตว์หมดแล้ว
โอ้โหยุงยุง
ฐานไม่ได้ชาร์จ ฐานชาร์จกองอยู่บ้าน
เอาเอาหลังนี้ดีกว่าหลังไหนดีกว่าจะเอาหลังไหนก่อนดีกว่า
ทุกคนครับ ผมให้ทุกคนพิมพ์เลยฮะ
จะเอาหลังซ้ายหรือขวาหลังนี้คือหลังที่หนึ่งทุกคนครับหลังหลังที่ผมส่องอยู่คือ
เราตอน
หลังที่หนึ่งหลังนี้คือหลังที่สองอยากให้เราเข้าหลังไหนก่อนเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนเป็นคนเลือกให้ทุกคนมีส่วนร่วมเลย นะฮะ
อื้อหือ
โอ้ยกดหนึ่งกันเต็มเลยว่ะ
เนี่ย
หึ
เดี๋ยวหาว่าผมไม่มีไฟนะครับคือหมดแล้ว
กดหนึ่งกันเต็มเลยว่ะ
คือวันนี้ผมไม่ใช้
ไม่มีเลขสองเลยว่ะเป้เอาไงดีวะ
โว้
โอ้
Open the door โอ้โหพี่อะไรอ่ะ
อี
พี่เบียร์
ยุงกัดเฉยๆ
ออกแล้วออกแล้ว
ยุงกัดเฉยๆ
ดวงวิญญาณที่เสียชีวิตใน บ้านแห่งนี้
เอาเลย
ไม่ว่าจะหญิงหรือชาย ออกมาเลยจ้า
ออกมาเลยจ้าอุ้ย
ที่นี่นะครับผมบอกนะ ประวัติที่นี่นะครับผมบอกเลยนะมีชายกับหญิง
เอาแล้ว อุ้ย
ซึ่งเป็นผัวเมียกัน เขาได้เกิดการทะเลาะวิวาทแล้วก็
อุ้ย
ปุ้ง ยิง
อุ้ยเสร็จ
เนี่ยแบบ
ปิ้วเร็วๆบีเร็วๆเร็วๆดิ
อะไร จีเหรอ
ปิ้วมาฉีดก่อนเลย
ปิ้วสีภรรยาเขาครับแล้วก็ส่วน
อุ้ย
ส่วนสามีเขาก็ปุ้ง เข้ากระหมับ
เห็นปะ
แล้วก็
พอยัง
เข้าได้เข้าได้นะฮะพวกยากันยุงเข้าได้นะ
พอยัง เอเบาอะ
แล้วก็ เสียชีวิตทั้งคู่ครับ
แต่แต่มันก็
มา ก็เสียชีวิต
ช่วยได้นิดนึง
เสียชีวิตทั้งคู่ครับ
พี่ฉีดเป็นน้ำหอม
อืม
อืมอ่า
ฉีดเป็นน้ำหอมเลย
เสียชีวิตทั้งคู่ครับ
ถือถือกล้องก่อนถือกล้องก่อนมีไม่ใช่ทางนั้น
ฉีดอะไรฉีดหัว
สีคอที่สีหัวดิ
อุ๊ยเหยียบเลยวะ
ยุงเยอะจัด
โหเฮียยิ่งกว่ากูอีกหมดแล้วล่ะ
กูถือกล้องนะ
ฮะ
กูถือกล้องคนดูถ้าปวดหัวนะถ้ากล้องมันไม่นิ่งอ่ะ ไปทุกคนครับกดหนึ่งแล้วทุกคนครับถ้ากดหนึ่งแล้วนะครับไปเลยลุยหลังที่สอง
ฉีดไปก็เท่านั้นเลย
ลุยลุยหลังแรกเลยนะหลังแรกแรก เอาแบบให้สุดเลยมาทุกคนครับเอกฉันท์ เสียง
ไหนเอกสาร
เดียวกันเลย หลังที่หนึ่ง
หลังที่หนึ่ง ผมคาดว่าน่าจะมี ดวงวิญญาณนี่อยู่เพราะปรากฏ กายให้เราเห็นแล้ว ทุกคนครับ
ทุกคนครับ
ช่วยกัน
นั่นแน่นั่นแน่
กดหัวใจ
เอาดิ
อามอีกแก
ไม่อำ ต้องเอาแล้วเป้
ช่วยข้อหัวใจช่วยกันแชร์ตอนนี้มีของขวัญส่งเข้ามา
ยุงเยอะแล้ว ยุงเยอะแล้ว
เพื่อสนับสนุนเรา
เอา
นะครับ
ไม่ฉีดไปก็เท่านั้นน่ะ
เข้าก่อนเลยหลังหนึ่งหลังสองเข้าไปเถอะ วันนี้วันพระใหญ่ด้วย
ยัง ผมกลับบ้านดีกว่าที่กูลืม
วันนี้วันพระใหญ่ด้วยนะฮะ
กลับไหมพี่
ขอให้เจอขอให้โดน
กลับไหม กลับไหม
ไม่กลับ
กลับไหม
ไม่กลับ
กลับ
ไม่กลับ
กลับนะ
วันพระใหญ่อยากเจออุ้ยอุ้ยเฮีย
โอ้ ย
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยวิ่งตกท่อ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนอุ้ยอะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ
ฮะ
เสียงไอ้นี่เปล่า เวลาเขาเลิกงานเนี่ยเขาจะมีเสียงเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เฮียเดี๋ยวก่อน
เสียงอยู่ในบ้านเลย
เฮีย บี
โรงงานตรงนี้ก็ไม่มีเลยแต่โล่งเลย
ไม่มีเฮียอะไรเลย ไม่มีโรงงานอะไรเลย
โล่งเลย โล่งเลยครับคุณพระคุณเจ้าออกมาเลยจ้ะนะ
ไม่มีโรงงาน
กี้ฟังประโยชน์กัน พี่เบียร์มัวจะฉีดยาดูของผมเล่าประวัตินะ
ปวดเลย
บ้านหลังนี้ครับมี สอง สามีภรรยา แล้วเกิดกับ แบบเหมือนเขาแบบ เออไป
ไม่ต้องพูดมากเลยว่ะก็เท่ากับว่ามีมี
เออ
คู่สามีภรรยาแหละคู่หนึ่งแหละครับอยู่ในที่แห่งนี้นะครับ บ้านเนี่ยยังสร้างไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะทุกคนต้องฟังอย่างนี้ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีนะ
ไม่รู้ว่าลึกหรือเปล่า
ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นพ่อหมดเลย
พร้อมที่จะอยู่แล้ว
คุณคุณพ่อแล้วอุ้ยมีปูด้วย
ขอบคุณนะขอบคุณของขวัญด้วยนะฮะ
ครับผม
บวกไปดิกลัวอะไรวะใช่บวกไปดิกลัวอะไรวะ
บวกบวกแล้วอ่ะมาดิโหไหนวะ
บวกอยู่แล้ว เอาจี
เฮ้ย โคตรกล้องเลย
บวกดิมันกลัวเลยวะ
ไปที่ไหน ไปที่ไหนก็ดัง
ตอนนี้กลัวยุงเว้ย
เออ กูก็ไม่กลัวเว้ยออกมาเลยไปเดี๋ยวไงกลางอ่ะหรืออะไรแต่เมื่อกี้เงาดำนะครับทุกท่าน
โอ้มัน
ทุกท่านเห็นก็แคบได้ก็
ไม่อยากเห็นเงาดำอ่ะอยากโดนผีหลอก อุ้ยจิ้งจกทัก
ไหน
อยากโดนผีหลอก วันนี้วันพระใหญ่ไม่ทำบุญให้หรอกนี่เอาเอาดิ ไม่ทำบุญให้ด้วย มีอะไรเปล่า อยากได้ส่วนบุญก็ออกมา
ได้ยินปะ ได้ยินปะ
เสียงอะไรวะ
จิ้งหรีดจิ้งหรีด
ได้ยินปะ ได้ยินปะ
มึงเข้าเหอะกูยุงกัด
เสียงคลื่นทะเลเหรอ
กูยุงกัด
คลื่น
เฮ้ย น่าจะมีโต๊ะเหมือนโต๊ะมันลั่นเยียบหรือเปล่า
ใช่เหมือน
อุ๊
เฮ้ย
เหมือนขาโต๊ะ
ใครตีเทนนิสอยู่ข้างในพี่
เหมือนขาโต๊ะเลื่อน ขึ้นไป ขึ้นไปเลย
ที่เขาเปิดประตูอ้า
อุ้ยอุ้ยนี่ไงโอ้ย
ไอสัตว์นกแสก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮียอย่าทักดิ
เฮ้ยไม่ใช่นกแสกเป้ปากเสีย นกพิราบนกพิราบ
เฮ้ยเมื่อก่อนเขามีชื่อบ้านเว้ยเลาะไปแล้ว
นกพิราบนกพิราบ
อุ้ย
ที่บ้านโอ้โหยุง
อู้
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไร อะไร
บอกเลยฮะโดยรอบเรานะโล่งมาก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
อะไร พี่ชายเห็นอะไรครับ
อะไรตัดไปปุ๊บ กูเว็บเห็นเว็บเว็บ
เงาหรือเปล่า เงาไปเองหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่เงาเบีย เว็บเว็บ
เงาสะท้อนวะ
เห็น
อื้อหือแม่งกัดเฮ้ยเสียงอะไรวะ
ที่คืออะไรอะ
ไปดิไปดิ
เงาดำอะไรวะ
ไปดิเข้าไปดิ
ที่ใครเดินอะเมื่อกี้
เข้าไปดิ
ใครอ่ะ
ไม่ใช่เงาเรานะ ดวงวิญญาณสัมภเวสี ถึงผีที่เสียชีวิตอยู่ณที่แห่งนี้
ของยังอยู่ครบเลยอ่ะ
ทั้งสองผัวเมียอยู่ไหนจ้า เอาเลยจ้า
โอ้ยเฮ้ย ไอ้เป้
อยู่ไหนจ้าอยู่ข้างล่าง
กระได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 นี่กระไดอยู่นี่กระได
ทำไมอ่ะ
ไหนอะไรนี่อะไร
นู่น ข้างบน
อุ้ย กระได
นู่นข้างบน
โอ๊ย
อย่าไปกลัวขึ้นไปดิ
โอ้ยอะไรวะมองไม่เห็นเลย
เหมือนภาพ
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่
ขึ้นไปดิ
ขึ้นไปดูอะไรอ่ะ
เงยหัว เงยหัว
โอ้โหใครยืนวะเฮียเดี๋ยวแป๊บนึงแม่แม่ใช้ซื้อปลา
เดี๋ยวไปเพ่ไอ้เพ่เดี๋ยวว้า
อะไร โอ้ยโอ้ยเฮียแม่ใช้ซื้อปลาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาพี่
อย่ามารู้มา
อะไรอ่ะ อุ้ย เชี่ย มันไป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 
เบาๆครับเดี๋ยวผีได้ยิน ท่านครับ หยุดคอมเมนต์ก่อนตอนนี้เราต้องใช้ความเงียบ เดี๋ยวผีรู้ตัว
เดี๋ยวคนรู้ตัว เดี๋ยวคนรู้ตัว
โคตรปั่นเลยเหี้ย
มึงมึงวิ่งจ็อกกิ้งขึ้นไปแล้ววิ่ง
อะไร เหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
จะสะกิดดิเหี้ยโอ้โหเว้ย
มึงวิ่งจ็อกกิ้งขึ้นมาแล้ววิ่งลงมาดิ
ขาเหวอเนี่ย
เหี้ยอะไรติดเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไร ติดขี้นกไง มามา
กูก็ว่ากูจะเดินใครดึงหลังกูจังเลยวะ
เสื้อติดขี้นกไอ้เหี้ยดึงกันขึ้นขึ้นขึ้น สวัสดีจ้าพี่สาว อยู่วะ
อุ้ย
อะไร
เหี้ย
อะไรอะไรอะไร
อะไร
ไหน
สะดุดสะดุดสะดุดกระไดสะดุดกระได
ไอ้เหี้ยพูดมากแดกยุงมาแล้ว ยุงมันเยอะจนกินได้เลยว่ะ
เขาบอกว่าเจอผีต้องวิ่งใส่ไม่งั้นมันได้ใจมันหลอกเราเอาดิวะ
อยู่ไหนอะ ข้างบนด้านล่าง
ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนกูบอกให้เลยอยู่ข้างบน
ดวงวิญญาณ
กูกูบอกให้เลยว่าอยู่ข้างบน
สัมภเว
มึงเชื่อกู สัมภเววี กูบอกให้เลยว่าอยู่ข้างบน
สัมภเวสี
เอาดิ
ไม่มีใครกล้าใช่ไหม
กลัวไม่กลัว
มันถึงเวลาผมบอกลงแล้ว
กูรอชม รอดูอยู่
ลุยไป
ลุยอยู่แล้ว
กดหัวใจกดแชร์
กดอยู่แล้ว ไม่ใช่ทางนั้นอาทิตย์
ฮะ
ขึ้นกระได
มันมีลิฟต์
หึ
พูดอะไร มีสแกนไว้เนี่ย มอง เสียงอะไรร้อง
เมื่อกี้อยู่ข้างบนนะ
โอ้โหมีห้อง คุณพระ สวัสดีจ้าไม่ยอดยาหี โอ้โห โอ้โห
อุ้ย อุ้ย
อะไรวะ
จานมีคาถาป่ะ
จานแตกเหรอ
ฮะ ผมพูดถึงพี่อาจารย์มีคาถาอะไรเปล่า
ต้องให้บีเลย
อะไร
เฮ้ย มาหน้าประตูมึงเหี้ยเลยนะ ไอ้เหี้ยนี่คือแบบชัดเลยนะมาหน้าประตูนี่เหี้ยเลยนะ
อุ้ย
มึงว่าเสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
มึงว่าเสียงอะไรเป้ โอ้ยกูให้มึงพูดไม่ได้ให้มึงทำ
ชัดนะ
กูให้มึงพูดกูไม่ได้ให้มึงทำ
โทนเดียวกันเลยคีย์เดียวกันด้วย
คิดตุ้ม
นี่ที่เคาะที่เคาะประตูก็อยู่นี่
ฮะ
นี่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 
โอ้
อ๋อที่คออ๋อมึงเข้าไม่ถูกวิธี ไอ้เป้
ขอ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 งอีป่ะ มีใครอยู่บ้านไหมครับ ออก
อุ้ย
เห็นไหม
ออกมาต้อนรับหน่อยครับ
มึงเคาะตัง มึงไม่เคยเคาะบี
โอ้ย
อุ้ยเคาะโชว์ บีเคาะโชว์ไป
เขาโชว์อะไร
เคาะโชว์ไปเคาะประตูโชว์ไป
เขาโชว์อะไร อะไรพี่
เคาะประตูโชว์ไป
เขาทำอะไรอ่ะ
นี่ไอ้เป้มันเคาะไม่เป็น
เขาไม่เป็น
เคาะไง
พี่เพลงขอใหม่ดิเขาไง
เคาะใหม่ เคาะใหม่เคาะใหม่
อู้ อู้โอ้นกบินชน นกบินชนหรือเปล่า เฮ้ยอ๋อพี่ดูว่าวิ่งไปแล้ว
ยัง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 
เอาเปิดตัวให้แล้ว
เอา
เปิดตัวให้แล้ว
วันนี้ผมจะเรียกพลังทั้งหมด
ไม่มีอะไร
เปิด
ไม่มี
ร่างกาย
ตัวให้แล้ว
อะไร
ของผมออกมา ทุกคนต้องกลัว
นี่ไม่อยากใช้ไฟยุงแม่งตอม
ผมผมก็กลัว แต่ไม่ถึงที่สุด อ้า
เปิดตัวให้แล้ว
อ่ะเปิดเปิดแล้วไง
ไม่มีอะไร
เข้าไปสิชั้นสองอะ
ชั้นสอง
ชั้นสองไม่มีอะไร
ชั้นสองอะ
ไม่มี
มันมียุง
ข้างล่างอะมียุง
ไม่มีไม่มีนี่ไง มีอะไร เปิดไฟแม่งยุงแม่งกัด
เอ้ย มีตัวไหนที่แก่วะ อยู่ไหน
ชั้นสอง นี่
มีห้องน้ำผมไม่มี
ไอ้เป้
โอ้โห
ไอ้ไอ้ ไอ้สัตว์ฟาด
เรียกกินน้ำเปรี้ยวมา
อืม
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ย
โอ๊ยไอ้เหี้ยอะไรนั่นน่ะ
ไหนอะไม่มี ไหน ไม่ใช่
เฮ้ย ทำไมประตูเป็นงั้นน่ะ มันไม่มีลม เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
โอ้ โอเคโอ้เฮลมี เฮลมี
ไม่
นี่ เฮลมี
เฮ้ย
ถ้าเป็นคนอื่นนี่กูโดนสอบไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 
อะไร
นี่นี่อะไรขยับ นี่อะไรขยับ
อุ้ย
ปิด
ขยับวะ
ถูหน้าต่าง
อะไรวะ อะไรดำๆเนี่ยเป้ นี่นี่นี่ตรงมุมนี้อะไรดำๆอ่ะ
ไม่มี
ไหนอะ
ไม่มีไม่มี
นั่นนั่นนั่นดำๆอยู่นะ
ไม่มี
มีนี่ดำปีเลยเหี้ย
ไม่มี
มีนี่มุมนี้เลย
โน
ขึ้นไปดิเป้
ไม่มี
ไม่มึงขึ้นไปดิ เฮ้ย อย่ากลัว มึงอย่ากลัวดิผู้หญิงแค่แค่ผู้หญิง
เร็ว เร็ววิ่ง
ก็แค่ผู้หญิงนี่เป้
แค่ผู้หญิงนะ
มึงขึ้นไปก่อนมึงขึ้นไปก่อนเดี๋ยวกู
พี่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวกูเฝ้าระวังบีให้เพื่อความปลอดภัยมึงขึ้นไปก่อนเลย
ไม่มีใครเลยพี่ ไม่มีอะไรเลย
มี นี่อยู่มุมนี้เลย อยู่มุมนี้เลย
ไม่มี
หันซ้ายหันซ้าย หันซ้าย
ไม่มี
โอ้ยสัตว์เอ้ย หันหลังหันหลัง หันหลัง
ไหนอะ
หันซ้ายหันซ้าย
เฮ้ยมีกระจกป่ะพี่
หันซ้าย
เฮีย
หันซ้ายหัน
ดับดับปีเลย
ใจดำปีเลยไม่ใช่ตรงนั้น ไม่ใช่ตรงนั้น
นี่
ไม่ใช่ตรงนั้นตรงตูดมึง ตรงตูดมึง มึงก้มลงใต้หว่างขา
อะไรวะ
เฮ้ย
เห็นเรา
มึงก้มใต้หว่างขาดิ
ต้องผมเลยพี่แล้ว
ก้มใต้หว่างขาดิ
เห็นแล้วพี่
เออแน่จริงลงมาสิวะ แน่จริงเดินลงมาสิวะ ไม่ได้กลัวหรอก
สัตว์อ้อปากแจ๋ว
กูอยู่สามคนเว้ยใช่ปะเฮ้ยมานี่ก่อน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 ไอ้เป้มานี่ก่อนเดินลงมาเลย มานี่ก่อนดิ ไปก่อนเลย
ผมว่าผู้หญิงคนนี้กำลังเศร้าอยู่พี่
มึงต้องปลอบเดินลงมาเลยเออเดินลงมาเลย เดินลงมาดิไม่กลัวหรอก ไม่กล้าใช่ไหมล่ะ ไม่กล้าใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย เหมือนเห็น ใช่ปะวะ อะไรอ่ะ
ไม่กล้าใช่ไหมล่ะ ไม่มึงไม่กล้าขึ้นกันใช่ไหม
ขึ้นไปแล้วไง
มึงไม่กล้าขึ้นเหี้ยเห็นนี่นี่นี่เห็นแบบชัดๆเลยไอ้สัตว์ เออลงกูไม่กล้าขึ้นมึงลงมาดิ มาเลยเดินลงมาเลย
เดี๋ยวขึ้นไป
ผมอยากจะรู้
เดี๋ยวขึ้นไป
ว่าผีมันจะทำอะไรผม
ด้านหน้าไหม ไม่มีนะ
อ้าว ไปไหนอะ
ยังยืนอยู่เลย
ไหน
ไหน
เห็นอีก พี่หนักเลยนะทำไงอ่ะ เธอ
อุ้ยไอ้เหี้ยเป้ค้างแล้วค้าง TikTok ค้าง TikTok ค้าง TikTok ค้าง
ใช่เหรอ
TikTok ค้าง ออกก่อนออกก่อนค้างค้างแล้วค้างแล้ว ทุกคนครับอยู่ไหมสัญญาณอยู่ไหม
สัญญาณอยู่ไหมเดี๋ยวมีต่อทางเพจนะครับคนเป็นผีนะครับบ้านฟ้านะครับ บ้านฟ้านะครับคนเป็นผีนะครับ เดี๋ยวไปย้ายบ้านฟ้าดีกว่า
อยู่ไหมทุกคนอยู่ไหม ค้างไหม ค้างไหม ค้างป่ะ
ย้ายบ้านฟ้าดีกว่าครับคนเป็นผีครับ
ขึ้นไลฟ์เลยเดี๋ยวขึ้นไลฟ์เลย
ให้ให้ดูขึ้นไลน์เลยขึ้นไลน์เลยขึ้นไลน์เลย
นี่ครับหน้าตาอย่างนี้ครับ
เน็ตเน็ตดีป่ะสัญญาณดีป่ะ
ทุกคนช่วยกันแคปไปครับ
ลองไม่รู้ไม่แน่ใจ
คนเป็นผีนะครับผู้ติดตามนะครับ แปดจุดเก้า แสนนะครับผู้ติดตาม แปดจุดเก้า แสนนะครับเข้าไปอย่างแรกเลยครับกดติดตามกดถูกใจเพจนะครับคุณจะไม่พลาดไลฟ์สด ที่เราไลฟ์นะครับนะทุกท่านเข้าไปเลยครับหน้าตาแบบนี้ครับ บ้านฟ้าครับคนเป็นผีครับนี่ครับ
ไปทุกคนลงไลฟ์เลย ทุกคนเปิดไลฟ์แล้วเปิดไลฟ์แล้ว
นี่ครับตามนี้เลยเปิดไลฟ์แล้ว